สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านหลวงราชไมตรีนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น living museum นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่คนที่มาบริเวณแม่น้ำจันทบูรชุมชนแม่น้ำจันทบูรเนี่ยสามารถจะมา เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้นะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นบ้านพักจริง ๆนะคะของหลวงราชไมตรีนะคะ ซึ่งหลวงราชไมตรีท่านนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นบิดาแห่งยางพาราภาคตะวันออกเลยนะคะ ก็คือท่านเป็นคนแรกที่บุกเบิกนำยางพาราเนี่ยมาปลูกในภาคตะวันออก แล้วก็มีการค้าขายกับต่างประเทศนะคะ ที่นี่เลยแล้วก็บ้านหลวงราชไมตรีเนี่ยจะมีเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าของใช้ต่างๆ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ นี่ไงท่านหลวงราชไมตรีสวัสดีค่ะ หนูขอนอนที่นี่คืนนึงนะคะ อ๋อไอ้นี่คือเครื่องคิดเลขอ่ะ โอ้ นี่ไงถาดรองน้ำยางเมื่อก่อนก็ใช้นะเนี่ย ที่นี่เนี่ยนะคะ นอกจากเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะคะ ยังเป็นโรงแรมด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะพักกันที่นี่นะคะ2คืนเลย พอเรามาเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องเลือกอาหารเช้า ซึ่งมีให้เลือก2แบบ นี่จะเป็นก๋วยจั๊บ หรือว่าจะเป็นโจ๊กข้าวกล้องก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีขนมน้ำเต้าหู้ น้ำส้มมะปี๊ดส้มจี๊ด something จำไม่ได้ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะก็ local source นะคะ หาจากในชุมชนแม่น้ำจันทบูรเนี่ยแหละค่ะ เรียกได้ว่าอุดหนุนชุมชนด้วยนะคะ ระเบียงตรงนี้นะคะ ก็เป็นสำหรับแขกที่เข้าพักนะคะ สามารถมองเห็นสะพานแม่น้ำจันทบูรได้เลยนะคะ บ้านหลังเนี่ยนะคะ นอกจากเป็นระเบียงแล้วเนี่ยเราก็จะใช้พื้นที่ส่วนนี้ในการทานอาหารเช้าด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมบูติกเล็ก ๆ มีห้องอยู่ประมาณ 10 ห้องนะคะ ก็จะมีห้องที่ face ฝั่งแม่น้ำจันทบูรนะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ face ไปทางชุมชนตลาดจันทบูรค่ะเมียวคิดว่ามันมีเสน่ห์มากๆ ในแบบที่ต่างกันทั้ง2 option เลยนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก้าวไปกับเมี่ยวเนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเยี่ยมชมทั้งหมด3 room type ของที่นี่นะคะ ที่ face ฝั่งแม่น้ำจันทบูรด้วยนะคะ เดี๋ยวห้องแรกนะคะ เราไปดูห้องครัวในแม่ก่อนเลยดีกว่ามาเลย ห้องครัวในแม่เนี่ยนะคะ ก็อยู่ชั้น1นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายของบ้าน เรียกได้ว่าเป็นห้องที่รับลมได้เย็นมากๆเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นห้องครัวจริง ๆ ของบ้านหลังนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มา renovate ทำเป็นห้องพักค่ะ กระจุกกระจิ๋มมาก นี่คือห้องครัวนายแม่นะคะเชิญเลยค่ะ เข้ามาถึงเนี่ยก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากเลย เพราะว่าเตียงเขาแบบมีมุ้งหลายชั้นน่ารักมาก มีลูกไม้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นห้องเล็กๆ แต่บอกเลยว่าฟังก์ชันครบนะคะ ห้องน้ำอะไรเรียบร้อย ทีวีนะคะ แล้วที่เมียวชอบมากๆ คือห้องเนี้ย มีระเบียงที่ลมเย็นมากค่ะทุกคนดู โอ้ยมองไปไกลๆเห็นสะพานจันทบูรด้วยนะคะ แล้วเราก็นั่งตรงนี้ คือตรงนี้จะเห็นว่าลมมาดีมากๆเลยนะคะ
แต่เดิมห้องนี้ก็เป็นห้องครัวจริงๆค่ะแล้วเราก็ดัดแปลงเป็นห้องพักขึ้นมา
อ๋อ มีจานชาม
ใช่จานชามก็จะเป็นเรื่องเล่าค่ะอย่างเช่นเป็นจานกุหลาบนะคือท่านหลวงราชไมตรีอะค่ะท่านชอบเป็นคนแบบมุ้งมิ้งนิดนึงก็จะมอบดอกกุหลาบให้ย่าฟอร์มที่เป็นภรรยา
อ๋อ ห้องน้ำที่เรียกได้ว่าฟังก์ชัน ครอบคลุมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นบริเวณ shower นะคะ เวลาอาบน้ำเนี่ยก็เอาใส่ลงไปในอ่างแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันเปียกแล้วก็เลอะเทอะนะคะ shower curtain น่ารักมากเลยนะคะ match กับตรงเตียงเลย ขึ้นมาก็เจอ แอบเห็น balcony ชั้น3เดี๋ยวเราย่องไปดูกันก่อนดีกว่า อันนี้ก็คือห้องต้นยางนะคะ เป็น Two Story Room นะคะ เข้ามาเนี่ยมีระเบียงเล็กๆด้วยนะคะ ห้องต้นยางเนี่ยนะคะ อยู่บริเวณชั้น2นะคะ ซึ่ง มันก็มีวิวที่สวยงามนะคะ เป็นห้องขนาดกระทัดรัดที่ฟังก์ชันค่อนข้างครบ แล้วก็มันเป็นห้องที่เหมือนเป็น Two Story เนาะ มี2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกัน ยังอิ่มเอมกับวิวอยู่เลยอะ ไปดูดีกว่า ในห้องต้นยางเนี่ยนะคะ ก็ชั้น1เนี่ยก็จะมีบริเวณที่นั่งกระจุกกระจิกให้เรานั่งในห้องแอร์เย็นๆได้นะคะ มันก็จะถูกประดับไปด้วยข้อมูลประวัติศาสตร์ต่างๆ อย่างเช่น จดหมายการซื้อขายยางพาราในสมัยนู้นนะคะ แล้วก็ห้องเนี้ยนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันไหมไปห้องน้ำกันก่อน กว่าเนอะ ห้องน้ำที่นี่เนี่ยนะคะ ก็เล็กๆแต่ว่าก็ฟังก์ชันครบนะคะ ที่เมียวรู้สึกว่ามันน่ารักก็คือ shower อันนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะแบบอยู่ในอ่างแบบนี้นะคะกันเปียกนะคะ แล้วก็ พอเราอาบน้ำเสร็จนะคะ ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริเวณ pantry นะคะ เรียกได้ว่าทุกๆอย่างก็มีทีวีดู มีขนมทาน มีน้ำดื่ม แล้วก็ในส่วนของห้องนอนเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น2ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้เราก็ตื่นกันมาแบบด้วยความสดชื่นเมื่อคืนฝนตกกันทั้งคืนเลย วันนี้อาหารเช้าเนี่ยเขาก็มีให้เราเลือกอยู่2อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือก๋วยจั๊บกับโจ๊กข้าวกล้องนะครับ ส่วนในนี้เขาก็จะมีวางพวกชากาแฟขนมปังแล้วก็ กล้วยให้เราได้ทานเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับคนที่ไม่อิ่มแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบที่นี่ก็คือขนมหวานนะครับเขาใช้ขนมพื้นบ้านพื้นเมืองของที่นี่นะครับก็คือช่วยอุดหนุนชุมชน ที่นี่เนี่ย breakfast ก็มีให้เราเลือกถึง2อย่างเลยนะครับก็คือเป็น โจ๊ก ไม่ใช่เป็นโจ๊กข้าวกล้องนะครับแล้วก็จะมีก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับแล้วก็มีปาท่องโก๋กรอบๆนะครับที่เขาบอกว่ามีน้ำจิ้มปาท่องโก๋ด้วยผมยังไม่ได้ลองชิมเลยว่าน้ำจิ้มปาท่องโก๋เป็นยังไงส่วนเมนูขนมหวานของวันนี้ก็คือขนมชั้นนะครับพี่เขาบอกว่าตัวเมนูขนมหวานเนี่ยเขาจะเปลี่ยนกันไปทุกวันนะครับตามที่ ชุมชนแถวนี้เขาทำกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น น้ำเต้าหู้นะครับเราสามารถเลือกระดับความหวานได้แต่ผมไม่ทานนะครับน้ำเต้าหู้ผมมาทานในนี้ครับ น้ำส้มมะจี๊ดนะครับผมเป็นคนชอบจี๊ดๆเปรี้ยวๆเลยชอบทานน้ำส้มมะจี๊ดนะครับ
ขึ้นมาบริเวณชั้น2เนี่ยนะคะ ก็จะมีบันไดวนเดินขึ้นด้านบน แต่ห้องอีกห้องนึงที่เป็นทีเด็ดของที่นี่ก็คือห้อง East Asiatic ค่ะ ซึ่งห้อง East Asiatic เนี่ยนะคะ มันสวยมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็มันมีความใหญ่ของห้องนี้นะคะ เดินเข้ามาเนี่ย เราก็จะเจอกับเตียงนี้ ซึ่งเป็นเตียงเหล็กโบราณแท้ๆเลยนะคะ เป็นเหล็กตั้งแต่สมัยนู้นเลยอะค่ะ คือยังใช้เตียงนี้อยู่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนฟูกมาเป็นอันนี้นะคะ ก็เตียงนี้ก็มีความสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ represent ถึงความเป็นตะวันตกกับตะวันออกได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ห้องนี้เนี่ยนะคะเป็นห้องที่มีบริเวณ ระเบียงด้านหน้าที่สวยมากๆด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเดินออกไปบริเวณระเบียงด้านนอกได้ด้วย
อันนี้เป็นห้องของป่าสมุนไพรนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ติดฝั่งถนนไม่ได้มองเห็นแม่น้ำนะครับ ก็จะลักษณะทรงห้องก็จะคล้ายๆกัน บริเวณด้านบนนี่ก็ไว้นอนนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างขวางดีครับ ทรงเดียวกันเป๊ะเลยครับ
เช็คเอาท์แล้วก็จะมีซองใบเสร็จที่วินเทจมากเลยค่ะ มี หน้าท่านหลวงด้วยอะ